งานเข้าแล้วครับงานเข้าแดดพีอุเทียนลองบอกแล้ว เอาแล้ววิ่งลองโกเทียน
หน้าดินไหมไก่จ้า
อ่ะ เอ๊ะ
หน้าดินไหม
อ่ะ
หน้าดินไหมอ่ะ
โอ้ยปิดเบรกหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้ย
สายยังเยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก่อนเลย
วอลเกอร์แมนครับวอลเกอร์แมนเหยื่อจิก หัวอ่อนนะครับขาวหัวแดงสายพีหนึ่ง <laughs> มึง โดนอะไรเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ โดนไปสองเอาเอาเอาจะปิดเบรกก็ไม่กล้าครับสายเล็ก กดใจเอาเอา เอาเอา เอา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  เอาอย่าตั้งกล้องงี้ดิทำไมถ่ายนอนแล้วมาตั้งเออครับ
เอา มาแล้ว
ถ้าถ่ายตั้งก็เสียเลยเออต้องนอนแล้วอย่าอย่าตั้งขึ้นมา โอ้โหสายพีอีหนึ่งครับเอครับ คันวอลเกอร์แมนครับโอ้โหเหยื่อจิกหัวอ่อนนี่ดูคันดูคันโอ้โห โดนไอ้โฉมเข้าให้แล้วมั้งนี่ ปิดเบรกก็ไม่กล้าปิดครับเอาดูคันนู้นคันนู้นคันนู้นเป็นไง
ยังไม่ขึ้น
เตียน
ผมบอกแล้วก็เตียนมันตามผมเมื่อกี้เห็นว่ามันโฉบผมไม่อยู่
มาขึ้นมาเลยขึ้นมาเร็ว
ฮะ
ขึ้นมาเร็ว
จับห้างเลย
จับหางโชว์ตา
โซ่เลย
โอเค
อย่าไปเตอร์เยี่ยวช่วยช่วยเรา
ได้อยู่
โอ้โห สวยเว้ยตัวนี้เหลืองอ๋อยเลยเว้ยกูยีเว้ย
สวยสวยสวย
ถ่ายรูปสวยๆนะโอ้โห โอ้โหจะหลุดอยู่แล้วนะอีกนิดเดียวนะโอ้โหมันฉีกหมดเลยอ่ะ โอ้โหสวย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 งามสวยงาม เอาเอาเอา เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับถ่ายภาพนิ่งของกูยีเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับ ปิดก่อนเอปิดกล้องก่อนก็ได้ถ่ายภาพนิ่งให้ คันนี้ก็ยีหรอกคนภาพนิ่งเหรอ
วีโออยู่ครับ
อ๋อ
วีโออยู่ครับ
รอบสองแล้วใช่ไหมรอบสองแล้วใช่ไหมตัวนี้โอ้โหบอกแล้วดูดูดูคันลง พีหนึ่งนะครับงัดไอ้โฉม
ยีลบ
โอ้โหบางกล้องครับกูยีครับ <laughs> เริ่มเกะกะแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ตอนอัดปลาเป็นนายแบบนี่
โอเคโอเคโอเคได้ครับได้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  เริ่มเกะกะแล้ว เดี๋ยวผมกินน้ำก่อนดีกว่า <laughs> ก็ดี ได้เลย
โอ้โหวิ่งชิบหาย เอาเอาเอา
อะไรไม่รู้
ฮะ
จังหวะ จังหวะมาพอดีนะ
มันโฉบผมไหมผมไม่ได้ปล่อยไปใหม่ ปิดเบรกนิดครับมันจะระเบิดไหมครับ ไม่อยากแตะเบรกมากนะครับ
มันถ่ายไม่เต็ม
ต้องถอยหลังไงพอเป็นพอเป็นวิดีโอแล้วเข้ามันจะเข้ามาใกล้อะ ใกล้ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เปิดกล้องให้ก็ยีพอดีเลยอ่ะ ซัดผมเลย
น่าจะเป็นโฉมนี่แหละเนาะยาวขาวขึ้นแล้วเนอะขึ้นมาแล้ว
ไปเยี่ยมกล้อง GoPro ถ่ายให้หน่อยนะ
จะหักไหมเนี่ย
อ่าถ่ายตอนปลาขึ้นเนี่ยยกมาเลยเออยกมาอ่า
นี่อย่าบัง
ห่างๆหน่อยก็ได้ห่างหน่อยก็ได้เออ เออ เอถ่ายตอนปลาขึ้นนะครับเอครับโอ้โหสวยครับตัวนี้
ครับ
ปีหนึ่งก็เล่นได้นะครับ คันแคสนี่แหละ เพราะว่าคันจิกระเบิดไปแล้วสองเส้นหมด ดูขึ้นมาแล้วบึ้ม ไซส์เป็นไงไซส์เป็นไงโอ้โห
สวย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 
เต็มปาก หัวอ่อนนะครับหัวอ่อนขาวหัวแดง ชมครับชมนะครับ หัวอ่อนขาวหัวแดง อ่ะเดี๋ยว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  ทางนี้ทางนี้นะ โอ้โห นี่ครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ หัวอ่อนขาวหัวแดงแปดสิบกรัม กับเรียวโกะวอลเกอร์แมนนะครับ เรียวโกะวอลเกอร์แมนรอบ